Hello everyone, welcome to English Class with Teacher เหมียว สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษกับครูเหมียวค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง What is it? เป็นประโยคคำถามถามว่า นั่นคืออะไรค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเรียน เรามาทำแบบทดสอบกันก่อนนะคะ แบบทดสอบมีทั้งหมด 2 ตอน ตอนที่ 1 เป็นการทดสอบหลังเรียนเรื่องคำนามค่ะ มีทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 ให้นักเรียนกากบาทในข้อที่ถูกต้องจำนวน 3 ข้อ ส่วนที่ 2 ให้นักเรียนเติม a หรือ an ไปด้านหน้าคำนามที่กำหนดให้ค่ะ มีทั้งหมด 7 ข้อค่ะ เมื่อพร้อมแล้วกดหยุดวิดีโอ และไปทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ 5 4 3 2 1 หลังจากนักเรียนทำแบบทดสอบแล้ว เรามาทบทวนความรู้กันนะคะ ทบทวนเรื่องคำนาม คำนามคือคำที่ใช้เรียกแทน คน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ค่ะ คำนามที่เป็นคนตัวอย่างเช่น boy เด็กผู้ชาย girl เด็กผู้หญิง teacher คุณครู คำนามที่เป็นสัตว์ เช่น dog สุนัข cat แมว rabbit กระต่าย คำนามที่เป็นสิ่งของ เช่น bag กระเป๋า pen ปากกา pencil ดินสอ คำนามที่เป็นสถานที่ เช่น zoo สวนสัตว์ shop ร้านค้า house บ้าน ต่อมาทบทวนการใช้ a และ an ค่ะ การใช้ a หมายถึงสิ่งที่มีแค่หนึ่งนำหน้าคำนามที่มีจำนวนแค่หนึ่งเท่านั้น จะหมายความว่าหนึ่งสิ่งหนึ่งคนหนึ่งตัวหนึ่งอัน ตัวอย่างเช่น a boy แปลว่าเด็กผู้ชายหนึ่งคน a dog แปลว่า สุนัขหนึ่งตัว a pencil แปลว่า ดินสอหนึ่งแท่งค่ะ การใช้ an หมายถึงสิ่งที่มีแค่หนึ่งนำหน้าคำนามที่ออกเสียงสระ ได้แก่ a e I O U ตัวอย่างเช่น an elephant แปลว่า ช้างหนึ่งตัว an eraser แปลว่า ยางลบหนึ่งอัน หลังจากทบทวนความรู้แล้ว เดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียน เรื่อง What is it กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกดหยุดวิดีโอ และไปทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ 5 4 3 2 1 เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จแล้ว เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาประโยคคำถาม What is it กันค่ะ What is it แปลว่า มันคืออะไร ประโยคคำถาม What is it? ใช้ถามถึงสิ่งต่างๆ ที่เป็นคำนามประเภท สัตว์ หรือสิ่งของที่มีจำนวนแค่หนึ่งเท่านั้นค่ะ การตอบคำถามประโยค What is it? มีอยู่ 2 ประโยคด้วยกัน อย่างที่ 1 It is a และตามด้วยคำนามทั่วไป อย่างที่ 2 It is an แล้วตามด้วยคำนามที่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระ อย่างเช่น A E I O U ทั้งสองประโยคนี้มีความหมายว่ามันคือ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 เด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงสนทนากัน เด็กผู้ชายถามว่า What is it? มันคืออะไร เด็กผู้หญิงตอบว่า It is a rabbit แปลว่ามันคือกระต่าย นักเรียนสามารถสแกน QR code เพื่อฟังเสียงสนทนาในใบความรู้ของตัวเองได้นะคะ ตัวอย่างที่ 2 เด็กผู้ชายถามว่า What is it? มันคืออะไร เด็กผู้หญิงตอบว่า It is an eraser มันคือยางลบ จะสังเกตว่าในตัวอย่างนี้คำนำหน้านามจะเปลี่ยนเป็น an เนื่องจากคำว่า eraser เขียนขึ้นต้นด้วยเสียงสระก็คือตัว e นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาฝึกฝนสิ่งที่เราได้เรียนรู้ด้วยการทำแบบฝึกหัดกันค่ะ Let's practice. ใบงานที่ 1 และใบงานที่ 2 ให้นักเรียนอ่านคำถามแต่ละข้อ แล้วตอบคำถามโดยใช้ประโยค It is a หรือ It is an ให้ถูกต้องค่ะ โดยใบงานที่ 1 จะเป็นคำศัพท์หมวดสิ่งของ และใบงานที่ 2 เป็นคำศัพท์หมวดสัตว์ค่ะ ใบงานที่ 3 ให้นักเรียนเขียนตอบคำถามโดยใช้ประโยค It is a หรือ It is an ลงไปให้ถูกต้องค่ะ ใบงานที่ 4 ให้นักเรียนสแกน QR code เพื่อฟังเสียงประโยค และนักเรียนจับคู่ QR code กับประโยค หลังจากนั้นจับคู่กับรูปภาพให้ถูกต้องค่ะ นักเรียนสามารถสแกน QR code เพื่อฟังเสียงได้บ่อยครั้งตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะคะ หลังจากทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว นักเรียนสามารถตรวจคำตอบได้ด้วยตัวเอง โดยการสแกน QR code ไปตามช่องใบงานที่กำหนดให้ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าจะต้องทำใบงานให้เสร็จก่อนก่อนที่จะตรวจคำตอบค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอการสอนเรื่อง What is it? หากนักเรียนยังมีข้อสงสัย นักเรียนสามารถรับชมวิดีโอย้อนหลังได้ หรือสอบถามที่คุณครูได้โดยตรงนะคะ Thank you for your attention. See you soon.